ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลส กับพระพ่อครูสมณโพธิรักษ์ที่เคารพอย่างสูง ขอกราบท่านเจอุโสครับ ก่อนอื่น วันนี้ก็ได้มาเชิญแม่ลัคณา มา ให้ประวัติ ท่านก็เป็นญาติธรรมที่ อยู่มานานแล้วล่ะ คือแม่ลัคณากุลศรีนะมีชื่อพ่อครูตั้งให้มีไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะชื่อเก่านะ
ค่ะ
ถามว่าเป็นญาติธรรมเก่าแก่ ก่อนที่จะมา ญาติโยม โยมแม่ลัคณา เล่าประวัติเนาะธรรมาก็จะเอาบทเพลงของพ่อครูซึ่งประทับใจมานำเสนอก่อนนะ เพลงชีวิตหมายเลข ซึ่งแต่ว่าพ่อท่านทำไว้เนี่ยมัน สิ่งที่ล้ำค่า มีคนมาพูดสักเท่าไหร่นะท่านแต่งไว้ตั้งแต่ 19 เมษายน 2014 ประมาณ 50 ปีละประมาณเกือบ 50 ปีแล้วนะ ท่านแต่งว่า ไม่มีใครที่มองไม่เห็นหมู่แมกไม้เล็กลมอยู่เลิงล่า ไม่มีใครที่ ไม่เห็นนกนานาเหลิง กระเจิงใจอยู่ในป่า และก็มีอยู่มากที่คนอิจฉาแม่ท่านนกน้อยและไม้เล่นลมเหล่านั้น ความอิสระนั่นแหละคือต้นเหตุแห่งจิตขี้อิจฉา จะคิดใหญ่ ให้ยาวความไปเล่า ก็เรานั่นแหละนกก็นั่นแหละคือแมกไม้ ดนตรีของโลกนั้นกล่อมครางอยู่ด้วยสรรพเสียงต่างๆแต่ ทุกบทเพลงนั้นจะต้องในตัวของมันเอง เมื่อเสี้ยวแห่งเวลาใดที่เกิดบทจบของเพลง เมื่อนั้นคือความ ไม่มีสรรพเสียงแห่งรสเศร้ารสสุข คือความว่างสนิทในช่วงนั้นๆนั่นแหละคือความอิสระหนึ่งในโลก เมื่อนกลึงภัยได้อย่างไร้ขอบเขต เมื่อไม้แล่นลมไร้อนาทรกับโลก เมื่อโลกไม่สร้างบทขึ้นมาอีกช่วงแห่งใดเวลาหนึ่ง เมื่อนั้นแหละคือความอิสระแท้จริง ก็ใครเล่าผูกท่านไว้กับสิ่งใดๆในโลกนอกจากท่านเองผูกตัวเองไว้กับสิ่งที่ตัวเองยังหลงยินดี ทิ้งความยินดีนั้นเสียสิ ท่านจะได้เป็นไม้ที่ไม่กังวลกับโลก ท่านจะเป็นนกน้อยปีกแข็งที่จะโผบินไปไหนก็ได้ในโลกกว้าง ท่านจะอิ่มเพลงของโลก แม้ จนแม้จะมีบทเพลงใดๆอีกในโลกอีกก็ได้ ท่านจะได้ไม่ต้องกันอะไรอีกเลย แต่ท่านคือผู้ยิ่งสุขที่สุดที่โลก มีได้ยาก เพราะท่านแต่งไว้เพื่อ 19 เมษายน 2514 ประมาณ39 ปีที่ผ่านมาเนาะ39 ปีประมาณนะเกือบ40 ปีละ นี่สิ49 ปีดิ49 ปีไม่ได้39 ปี49 ปีนะปีนี้6 63 ประมาณ49 ปีที่แล้วเนาะ นี่เราก็มาดูนกน้อยปีกแข็งตัวหนึ่ง <laughs> แม่ลัคนาก็คือเป็นนกน้อยนะที่มีความอิสระแท้จริงที่เคยอยู่ในกรงแต่ตอนนี้ เปิดโปงออกแล้วโผบินไปทั่ว อาณาจักรก็ได้อาณาจักรไทยนะ ท่านก็คือแม่ลัคนากุลศรี แล้วมาจะขอให้โยมเล่าประวัติย่อๆนะเกิดไหนโตที่ไหนแล้วก็
ค่ะ
ครอบครัวมีฐานะอย่างไรเนาะ ก็เชิญ
กราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์กราบนมัสการท่านสมณะทุกรูปค่ะเริ่มได้ที่ธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันลัคนาศรี อายุ84 ปีค่ะ
ไม่ได้48นะ
ไม่ใช่ค่ะ84 ปีเป็นโคราชค่ะเกิดอยู่ที่อำเภอสูงเนินเป็นลูกชาวนา ในมีพี่น้อง8 คนดิฉันเป็นคนเล็กปัจจุบันนี้ก็เหลือดิฉันคนเดียวค่ะตายหมดแล้ว
อ๋อ ไปหมดเลย
ค่ะ เมื่อ เรียนจบ ชั้นสูงสุดก็คือ เขาเรียกว่า ชีวะชั้นสูงค่ะคือเรียนพวก อยู่ที่โรงเรียนการช่างพระนครใต้มันเป็นโรงเรียนวิชาชีพอะค่ะ
ที่กรุงเทพใช่ไหม
ที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
แล้วก็กลับมาเป็นครู เรียนราษฎร์อยู่5 ปี แล้วไปสอบเป็นครูประชาบาล และศึกษาด้วยตนเองไปอีกจนจบปริญญาตรีค่ะข้างที่อำเภอโนนไทยค่ะอยู่ที่อำเภอโนนไทย3 ปีก็ย้ายกลับบ้าน แล้วก็แต่งงานเมื่ออายุ25 ปีค่ะก็ครูเป็นครูเหมือนกัน ก็ มีญาติเยอะนะคะมีลูกหลานเยอะก็เลี้ยงดูกัน ก็พอกินเดือนหนึ่งค่ะเป็นหนี้สินบ้างน้อย มีลูก3 คน มีคนโตเป็นผู้หญิงคนกลางเป็นผู้ชายคนเล็กก็เป็นผู้หญิง
แล้วมาเจอชาวอโศกได้
ดิฉันเป็นครูปีนั้น มีกองธรรมนะคะไปเผยแพร่ธรรม เขาก็ให้ครูในอำเภอสูงเนินเนี่ยไปรับการอบรม ดิฉันก็ไปกับเขาตอนคุณหมอฟากฟ้าหนึ่งค่ะเป็นหัวหน้าเพราะว่าก็เป็นทันตแพทย์อยู่ที่สูงเนิน อบรมดูสึกจะ3 วัน3 คืน 4 วันค่ะ แล้วดิฉันก็ มันก็เข้าดีเนาะ ตอนแรกก็ไปตามธรรมดาแต่พอ ไปเห็นญาติธรรม เห็นอาจารย์สุภาพรเนี่ยไปแล้วโอ้ก็ครูสาวก็ปฏิบัติธรรม ก็ทำให้ดิฉันไม่สนใจค่ะ สนใจแล้วก็พอดีคุณหมอฟากฟ้าหนึ่งเนี่ยก็มาโรงเรียนเนี่ย พอเข้ามาดูแลฟันเด็กๆค่ะก็เลยได้คุ้นเคยกันและคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ที่สุดคุณหมอฟากฟ้าหนึ่งพาดิฉันเนี่ย มาที่งานปลุกเสกที่ศรีษะครั้งแรก ปีนั้นเป็นปีที่10ของงานที่ฉันจำได้ ก็เป็นปี29
ครั้งที่10ครั้งก็ปีเดียวแต่มาไปเจออโศกก็ไปงานปลุกเสกครั้งแรกปี
ค่ะ ค่ะ
2529เนาะ
ค่ะ พอไปเจองานในโศกหมอก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะพาไปซื้อกะลา <laughs> ตอนนั้นใช้กะลาพาไปซื้อกะลาพาไปหาทำมุ้งทำกดพาหาที่นอน ดิฉันไม่รู้จักใครนอกจากคุณหมอเราแต่ ความที่ดิฉันเคยสัมผัสกับวัดดิฉันก็ เลยไม่รู้สึกอะไรค่ะก็รู้สึกว่าไปวัดแล้วก็ไปฟังธรรม ไปฟังตอนแรก ก็ฟังพ่อท่านเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจค่ะ ก็เข้าใจแต่เรื่องมังสวิรัตินี่แหละเพราะว่ามันง่ายๆแต่ถ้าพอดิฉันมาฟัง สมณสิกขมาศที่ขึ้นเวทีหรือว่ารายการ กลางคืนนะคะเขาเรียกรายการอะไรนะคะ
ปฏิบัติกร
ปฏิบัติกรนะคะอันนี้ดิฉันเข้าใจ แล้วก็เห็นหมู่เห็นกลุ่ม เริ่มมีความศรัทธาเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็เห็นเขาแต่งตัว ใส่สีน้ำเงินแล้วก็ไม่ใส่รองเท้า ตอนนั้นก็ดิฉันก็ไม่ใส่ก็รู้สึกลำบากมากค่ะเพราะว่าไม่เคยถอดรองเท้า
ไม่สอนเท้า
ค่ะ จากนั้นดิฉันก็ งานทุกครั้งเลยค่ะแทบไม่เว้นเลยนะทาก็ไปกับหมอนี่แหละค่ะ กันและในที่สุดก็ไปเองค่ะ ไปเองได้แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมตนเองได้
ก็แปลกนะหมอภาคฟ้าหนึ่งเป็นคนใต้นะ
ค่ะ
เป็นคนยะลามาเจอ
ค่ะ
ลัคนามาถือว่ามาโปรดนะมาโปรดตอนนี้แม่
ค่ะ ค่ะ
หมอฟากฟ้าหนึ่งก็ไปดีแล้วเนาะไปตั้ง10
ค่ะ
กว่าปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เจอหมอฟากฟ้าหนึ่งแล้วกินมังสวิรัติกินยากไหม
ไม่ยากค่ะท่านเรื่องกินไม่ยาก เพราะว่าดิฉันก็เป็นแม่บ้านก็ทำกับข้าว แต่แรกก็ทำจะให้ครอบครัวเขากิน แต่เขาก็ไม่ตักค่ะเขากินแล้วเขาก็เฉยกินแล้วเขาก็เฉย ยังก็ทำแจกเพื่อนครู แจกคนที่อยู่ใกล้เคียงถ้าใครสนใจดิฉันก็จะเอาไปส่งบ้านค่ะ
ถือว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ เพื่อนเขาเพื่อนครูไม่หรือว่าทำไมเราเลิกกินเจ
เขาไม่ว่าหรอกค่ะเขาว่าก็ดีทำไปแจกก็กินเขาก็ว่าดี
ของฟรีดีทั้งนั้นเนาะ
ค่ะของฟรีทีนี้พอไปดิฉันก็จะพาญาติพี่น้องต่างๆดิฉันก็มีญาติอยู่บ้างคือลูกน้าบ้างลูกป้าบ้างดิฉันจะออกค่าใช้จ่ายให้เขาหมดเลยนะอยากเข้าไปด้วย เขาก็ไปด้วยผมก็ไปด้วย2 ครั้ง3 ครั้งก็ไม่ไป แล้วเพื่อนครูคนหนึ่งก็ไปกับดิฉัน แต่ก็ได้ไม่กี่ครั้งเขาก็เลิกไป เมื่อเลิกไปแล้วเราก็โอ้มันเสียเวลามากแบบนี้ เชื่อ
เขาไม่มีบุญเนาะ
เขาไม่มีบุญแม้แต่ลูกดิฉันเนี่ยค่ะเมื่อเล็กๆเนี่ยพอปิดเทอมดิฉันก็จัดให้เขามีอุปกรณ์มีย่ามมีเต็นท์มีอะไรให้เขาไปพุทธธรรมที่ปฐมอโศกนะคะ
อ๋อ
เขาให้ไปนะคะ
เดือนเมษาเนาะ
ค่ะเดือนเมษาก็ให้ไปแต่เขาก็ไม่มีบารมีค่ะแต่แล้วกลับมาเขาก็มีพฤติกรรมเดิม
เขาไม่มีธรรมเหมือนเราเนาะ
ค่ะไม่มีบารมีธรรม
ก็ถามแม่ละไกนิ่งมาเจอชาวสวนรู้สึกสงสัยไหมว่าที่อื่นเขาจุดธูปจุดเทียนมีอมิตรบูชาแต่มาเจอโสมไม่มีธูปเทียนไม่รู้สึกว่ามันแปลกรู้สึกไหม
สงสัยเพราะได้รับคำอธิบาย
เพราะโยมเคยไปที่วัดข้างนอกก็มีธูปมีเทียนแต่มาที่มัน
มีทุกแห่งดิฉันก็จุดค่ะ แต่พอดิฉันมาฟังแล้วดิฉันเข้าใจง่ายๆค่ะท่าน
โอ้แสดงว่าโยมมีโลกุตระจิตเนาะ
เข้าใจไม่ยากค่ะ ค่ะเข้าใจไม่ยาก
มีตาปัญญาที่จะเข้าใจตรงนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราทำนี่ ครอบครัวสาย ก็ลูกนี่เขาแอบดีไหมอ่ะ
เขาก็ไม่เอนตี้แต่ก็ไม่เอาด้วยค่ะ นี่ผลที่สุดดิฉันก็มาบางทีก็ดูลูกมา
แล้วอยู่กันยังไงอ่ะเขากินเนื้อสัตว์เรากิน
ก็กินด้วยกันดิฉันก็ทำของฉันวางไว้ จนไปตลาดไปซื้อมาบางทีเขาก็ฝากดิฉันซื้อพอฝากหลายทีฉันก็บอกว่าคุณฝากฉันซื้อเนี่ยเวลาเขาเชือดเนี่ยดิฉันเจ็บปวดถึงหัวใจนะ
แล้วเราเป็นแม่
เขาก็ไม่ฝากหาทีนี้
แล้วเราแม่ครัวแล้วทำไงเราแม่คนที่ทำกับข้าวให้ครอบครัวกินแล้วทำยังไง
ปกติพ่อบ้านทำกับข้าวค่ะ
อ๋อพ่อบ้านทำกับข้าว อ๋อ
เขาดิฉันทำอร่อย
อ๋อ
<laughs> แล้วเขาก็ชอบทำด้วยค่ะทำให้ลูกเขากิน
ก็เลยไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหาเรื่องทำแต่เราเป็นคนเก็บเขาเป็นคนที่ว่าทำแล้วก็ทิ้งหางยาวๆดิฉันก็ไม่พูดดิฉันเก็บหมดทิ้งอะไรก็ช่างกระทะกี่ใช้หมดหม้อกี่ใบใช้หมดอย่างเงี้ยค่ะดิฉันก็ตามเก็บเอา
ทำใครทำมันเนาะ โอ้ดีมากนะเป็นแม่บ้านอย่างแท้จริงเก็บหางนะเผื่อเฟือเผื่อแผ่นะ
ค่ะ
แล้วก็ ปฏิบัติธรรมกี่ปีถึงมาเข้าวัด
ตอนนั้น อายุ50ปีมั้งคะ
ตอนที่เจออายุเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ปีนั้นปี29ดิฉันเกิด80
8029เท่าไหร่49 ปี
49 ปี
อ๋อเจอปีเดียวอะลาออกเลยนะ
ไม่ลาค่ะ มารู้เรื่อง เป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกที่พ่อท่านสอนนะที่ฉันประทับใจเลยค่ะท่านหนี้เป็นทุกข์ในโลกจริงยังก็เป็นหนี้บ้างแต่ก็ไม่มากมายนะส่วนมากเป็นหนี้สหกรณ์ค่ะเพราะสหกรณ์มันยืมง่าย แล้วก็น้อยก็ถ้ามันต้องเอาเงินอนาคตมาใช้มันต้องติดพันค่ะติดพันก็เลยเริ่มอะเลิกซื้อของเงินผ่อน เลิกเล่นแชร์
เคยเล่นแชร์ด้วยเหรอ
ในวงครูค่ะวงครูเล่นแชร์มันเก็บง่ายเงินออกก็เก็บกันเลยมันไม่โกงกันค่ะ
ไม่มีการโกงนะ
ค่ะเพราะเราเอาแต่หมู่ครูด้วยกันคนอื่นเราไม่เอา แล้วก็เล่นหวยนี่ก็เล่นด้วยกันนะคะ เล่นตั้งแต
เล่นห่วยเยอะไหมซื้อรถ
ไม่เยอะค่ะมันอย่างมากก็ตัวละ20 บาท หรือไม่เกิน100 บาท100 บาทต่องวดเนี่ยลอตเตอรี่กันนานๆซื้อไม่ใช่หนูนะอยากได้จริงแต่กลัวเสีย
เล่นสนุกสนุกใช่ไหม อ๋ออยากได้เงิน
กลัวมันเสีย
อยากได้เงินต้องซื้อเยอะๆสิทำไมซื้อแค่ 10 20
ก็กลัวผิดนะฮะมันไม่ปวดไงฮะแล้วมันก็ไม่
กลัวถูกกินเนาะ
ทำมากลัวเข้าสู่กินคือยังกลัวอยู่ค่ะไม่กล้าพอที่จะไปทุ่มอย่างนั้น ค่ะ
แล้วอาจไปมุกอย่างอื่นติดไหมเหล้า
ไม่มีค่ะมีอย่างเดียวคือเล่นหวย
บุหรี่ไม่ติดเนาะเดี๋ยวนี้ทำมาสังเกตนี้คนรุ่นติดไม่ได้ผู้หญิงนะติดเหล้าติดบุหรี่เนาะ
ไม่ค่ะ มีแต่สีสามีเลยค่ะติดที่ฉันไม่ติด
แล้วติดการแต่งตัวไหม
ติดค่ะเมื่อก่อนทีนี้ก็ตอนมาตอนที่ตอนนั้นท่านที่ปฐมค่ะท่านอะไรศิลป์เสียงศิลป์เป็นหัวหน้าไป ท่านก็พูดถึงที่ฉันก็ประทับใจว่า เออการ จุกจิกเนี่ย ก็กินข้าวได้ไม่ใช่เหรอ ดิฉันโอ้คุณเจ๊กเนี่ยเนาะท่านตั้งหลายร้อยบางทีอ่ะก็ซื้อมาทา ค่ะ จากนั้นดิฉันก็เอาลิปสติกที่มีมาแจกเพื่อนครูไปเขาก็ดีใจกันค่ะ
ทำไมเลิกง่ายจัง
ง่ายค่ะท่าน
ธรรมเทพรู้กี่นิยมก็ทายเหมือนเดิม
ทีเดียวค่ะท่านเทศทีเดียวฉันเลิกทาเลยค่ะ
โอ้มีบุญนะมีบุญ
ค่ะ
แล้วผมอ่ะเมื่อก่อนนี้ย้อมผมไหม
ผมนี่ย้อมผมชอบย้อมผมเพราะว่าดิฉันเนี่ยหัวผมงอกตั้งแต่อายุ30อะค่ะ 30เนี่ยเริ่มแซมขาวมาแล้วค่ะ
อายุ30กว่าผมงอกแล้ว
ค่ะมันเป็นอย่างนั้นนะพันนี้ฉันนะผมงอกค่ะ
แล้วยอมนานยัง
ย้อมมานานมากเลยค่ะย้อมมาจนลาออกก็ยังย้อมอยู่นะคะท่าน ทีนี้จิตกมากก็ทักว่าผมนี่ดำก็ย้อมเริ่มอายค่ะท่าน ก็เลยไม่ย้อมโอ้มันก็ลำบากมากนะคะบางทีขาวๆทนเอาไปซื้อมาทา เอาอีกแหละย้อมอีกแหละ อยู่นานมากค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกว่าไม่ยอมกับยอมนี่รู้สึกไงไม่ยอม
ไม่ย้อมก็สบายกว่าไม่เป็นภาระ
อ๋อไม่เป็นภาระนะ โอ้ถือว่าไม่ธรรมดานะคนมีบุญบารมีฟังแค่คำเดียวก็เลิกทาลิปสติกเลิกย้อมผมได้โอ้ ต้องคนมีบารมีธรรมมาก่อน
แต่ย้อมผมไม่นานค่ะติดนานค่ะ
อ่ะถ้าก็ถามอีกจุดหนึ่งแล้วคิดยังไงใจลาออก <coughs> แต่ที่จะอยู่ถึงเกษียณเนี่ย
มารู้สึกว่ามันเบื่อครูด้วยกันนะคะแต่ก่อนเราก็ไม่เบื่อหรอกเราก็ทำเหมือนกันนั่นแหละเราก็ไปหาสอนพิเศษบ้าง แต่พอมาได้ฟังโอ้มันทำอย่างนี้เงินเดือนก็เอาแล้ว แล้วเด็กก็เราก็หน้าที่เราก็สอนอยู่แล้วทำไมจะต้องเอา ทีนี้พอทำไปทำมาพวกครูถึงเวลานี่ไปสอนพิเศษไม่เข้าห้องค่ะ ไอ้ห้องอยู่ด้วยกันมันก็กวนเราเราก็ต้องดูแล รู้สึกว่ามัน ก็อบรมก็มาด้วยกันทำไมเขาไม่เข้าใจทำไมเขาจะขยันแต่สอนเด็กทำไมสอนจริงๆนะปล่อยเด็กทิ้งเลยเพลาดพลาดไว้ไอ้เราก็ต้องแทนที่จะสอนหนึ่งห้องต้องกลับไปดูอีกหนึ่งห้องข้างเรา เมื่อก่อนก็รำคาญนะคะเพราะว่าเราก็ทำหูทวนลม พอเรามาปฏิบัติ ทำหูทวนลมไม่ไหวค่ะท่าน
เนาะต้องจริงใจจริงใจนะ
ก็ต้องไปดู ต้องไปทำจุดนั้น ก็เลยคิดว่า ถ้าลูกเรียนจบเราจะลาออก เนี่ยตั้งเอาไว้แล้วค่ะเราจะลาออกเราจะไปวัด จากนั้นมาดิฉันก็ ทำตัวเองเนี่ยให้เป็นผู้ปลอดหนี้ คือเลิกหาเลิกเล่นแชร์เลิกซื้อของผ่อน
แล้วมาเข้าวัดเมื่อไหร่
แล้วก็มาเขาว่าก็มาที่สีมานี่แหละค่ะมาเสาร์ตอนแรกมาเสาร์อาทิตย์ มาเสาร์อาทิตย์แล้วก็มาตอนวันอาทิตย์ตอนแรกวันอาทิตย์แล้วก็มาเสาร์อาทิตย์ แล้วก็มาค้างบ้าง ค่อยๆมาค่อยๆมาท่าน
เมื่อมาอยู่วัดจริงๆพศอะไรนะ
พศ ดิฉันอายุ6ประมาณ61 62ค่ะมาอยู่วัด
เท่าไหร่
ตอนนี้4แล้วค่ะ
แสดงว่าอยู่วัด23 ปีแล้ว
ค่ะ 23
23 ปี
อยู่จริงๆก็ประมาณ20 ปีอะค่ะแล้วนั้นก็เข้าๆออกๆ
แล้วต่อมา แม่ลัคณาตั้งแต่อยู่วัดเพียไม่ไปอยู่บ้านนะ
ค่ะ
ไม่ไปอยู่บ้าน
ค่ะพยายามเพิ่งไปอยู่บ้านเพราะว่าถ้าบ้านมันเราเริ่มว่าบ้านมันไม่น่าอยู่สำหรับเราค่ะไปไปมา
เอ๊ะทำไมถึงไม่น่าอยู่ล่ะ
มันพูดเป็นคนละทางค่ะท่าน
คนละทาง
มันพูดเป็นคนมันเป็นทาง
คนละภาษานะ
คนละภาษา ชอบอย่างเราชอบอย่างเราชอบฟังเทปธรรมะเขาก็ชอบฟังเพลงเขาก็ชอบอะไรต่างๆเขามีลูกก็พอลูกมีก็พอสามีเมื่อก่อนก็ไม่รำคาญแต่พออยู่ไปอยู่มาโอ้รำคาญจริงๆเลยพวกนี้ ค่ะ
โลกียะกับโลกุตระอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
ถ้ามันไม่อยู่
ต้องแยก
ถ้ามันไม่ใช่ที่อยู่ของเราแล้ว
แล้วมาอยู่สีมานี่ทำงานอะไรบ้าง
ทำงานหลายอย่างค่ะตอนแรกก็มาช่วยแม่สำราญทำขนม เขาก็ให้เช็ดแต่ใบตองนะคะเช็ดอยู่นั่นแหละจนเห็นในทีมในเช็ดจนเป็นลมคาตอง เอ๊ะทำไม
ไม่ได้ตอนนี้นะสำราญที่ตายไปแล้วคนละ
สำราญนู่นน่ะสำราญที่ตายไปแล้วค่ะ สำราญอุไรอะค่ะ
พอตอนหลังก็โยมเองเลยนะ
ทีนี้พอทำงานเขาเห็นดิฉันทำคล่องเขาก็ให้ดิฉันปั้นขนมทำไส้ขนม
ทำเอง
แล้วก็ทำทุกอย่างนี่ก็ช่วยเขา
แล้วทำอะไรบ้างอยู่เรามาท
ทำขนมเทียน
ำบุญเทียน
ทีนี้พอไม่สำราญไม่ทำนี่ฉันก็ยกหมดมีอะไรได้ฉันก็ทำมีฟักหรือทำขนมฟัก
เห็นเคยทำน้ำเลย
น้ำกลั่นทำได้เป็นล่ำเป็นสันนะคะตอนแรกก็คุณสงัดนี่แหละ
กันย่านาง
ไม่สบาย ไปหาหมอเขียวที่นู่นที่สำนักหมอเขียวค่ะ
ดอนตาล ที่ดอนตาล
ค่ะแล้วเขาก็ได้น้ำกลั่นมา
มีต้นตำรับที่สีมาผลิตน้ำกันเพราะว่าโยมที่ต้น
ค่ะคุณสงัดนะคะ ค่ะ
ตำรับเลยนะ
ค่ะ
นอกจากนี้ยังไปขายของแห้งอีกใช่ไหม
ค่ะพอทำน้ำกลั่นนี่ก็ทำตั้งแต่เอาฟืนต้มแล้วก็เทน้ำเข้าเทน้ำออกโอ้มันยังขายขวดตั้งร้อยนะคะท่าน
ตัวแค่นี้นะนิดเดียวนะ
ค่ะทำอยู่ตรงบ้านนั้นเลยค่ะ
<laughs> แต่ทำเก่ง
ทำอยู่ตรงบ้านนั้นเลยจนกระทั่ง คุณชัยศักดิ์เนี่ยค่ะ มาเห็นเขามองไปมองมามองไปเขาก็ไปทำระบบน้ำอะค่ะ
โอ้
เป็นคนทำนะคะเขาเป็นคนทำก่อน
แรงเนาะ
แล้วเราก็ทำอย่างไปจ้างเขาทำหม้อ
โอ้ เลยใช้เครื่อง
แล้วก็ไม่เค็มนี่แหละบอกว่าเอ๊ะมันทำไมเหม็นควันนะ เพราะว่ามันเหม็นควันไฟ ก็เลยเลิกใช้ฟืนแล้วก็ไปทำแก๊สค่ะตอนนี้ก็เลยได้เยอะค่ะ
ใช้แก๊สนะ โอ้นี่คิดยังไงถึงไปอยู่บ้านลาด
ค่ะ ก็ ปีนั้นไปงานเนี่ยก็ยาดานะคะก็ถามว่าแม่แม่เมื่อไหร่แม่จะมาอยู่มันทำห้องไว้คอยแม่แล้วไง ห้องก็ทำจริงก็ถมพื้นทุ่นปูกระเบื้องเรียบร้อยก็น่าอยู่เป็นห้องเล็กๆค่ะทำที่กุฏิเล็กๆนี่แหละ
ที่ไปเพราะบ้านสร้างให้บ้านสวยๆอย่างนั้นเหรอ
ไม่สวยค่ะท่านแต่มันพออยู่ได้แต่มาคิดเอ๊ะทำไมเขามาทีหลังเราเขามาได้ก่อน ทำไมเขาพัฒนาได้ เราเนี่ยก็ยังมีแรงอยู่หูตาก็ดี มันน่าขยับนะ คิดได้งั้นนี่ฉันค่อยปล่อยทางเนี้ยค่ะ
เมื่อก่อนก่อนที่จะไปก็อยู่ร้านค้าที่ร้านใบหญ้าเนาะ
มีร้านค้าเพราะว่ากูตัวออกค่ะ
ก่อนจะจบนะแม่ นาจะมีอะไร ฝากพวกเรานะ รู้สึกยังไงบอกพวกเรานะ
ดิฉันมาอยู่ที่วัดเนี่ยนะคะฉันไม่เจอความสุขอย่างนี้เลยนะคะ ตอนเย็นก็ไม่หุงหาเราก็เลิกเราก็ไม่กิน มันแสนสบายใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าจะได้เงินไหนมาใช้จะเอาอะไรไปอะไรไม่มี และที่สำคัญคือเราได้มาพบพระโพธิสัตว์ ซึ่งอีกเท่าไหร่เราจะได้พบอีก โอกาสนี้ไม่ควรพลาดนะคะ ใครที่ยังห่วงหาอาวรณ์เล็กน้อยๆเนี่ยตัดเสีย ถ้าพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่ เราได้เจอตัวจริงของจริงไม่ใช่เราฟังเขาเล่ามาลือมา เมื่อมีโอกาสดีๆแล้วไม่ควรพลาดฉันขอเชิญชวนให้มาอยู่ด้วยกันค่ะ
ก็อย่าพลาด โอกาสที่มีพระโพธิสัตว์นะซึ่งก็ไม่ใช่ง่ายหรอกเพราะถ้าว่าเป็นแสนแสนแสนปีกว่าจะมาเกิดนะพระโพธิสัตว์เนาะ
ค่ะ ไม่ ค่ะ
นั้นใครที่ได้ฟังแม่ลัคณาเล่าประวัติอาจจะเป็นต่างนะบุคคลที่ควรจะตามเดินตามรอยมันก็อย่าช้าอย่าช้าแม่ลัคณาก็แม้จะมีครอบครัวที่อบอุ่นมีสามีที่ดีมีลูกที่ดีแต่ก็ยอมทิ้งแม้เป็นผู้หญิงอายุมากๆแก่ๆ แต่ในเข้าใจอาตมาโยมก็เป็นพระอริยะองค์หนึ่งนะ ซึ่งเป็นคนถือศีลห้าศีลแปดทิ้งบ้านช่องเดือนชาญยาติปยวัตตังปหายะโภคะขันธาปหายะชีวิตอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นชีวิตที่อิสระเสรีเป็นนกน้อยปีกแข็งที่จะโผพินไปไหนก็ได้นี่คือความอิสระแท้จริงของชีวิตนะวันนี้ก็ขออนุโมทนาแม่ลัคณานะที่มาให้วิทยาทานกับพวกเราแล้วก็ขออนุโมทนาพวกเราที่ฟังอยู่ที่นี่นะขอเจริญธรรม
เล่นทำสำนึกดีค่ะ